อีหลาเฮ็ดได้หยัง
ก้อย ก้อยผักขี้ริ้ว
ก้อยผ้าขี้ริ้ว พี่น้องครับมื้อนี้มากินก้อยผ้าขี้ริ้วนำน้องมลดีกับน้องฝนเด้อ เพิ่นพันก้อยผ้าขี้ริ้วครับ เป็นหยังคือได้เอิ้นผ้าขี้ริ้ว มันคือผ้าขี้ริ้ว
มันเป็นเครื่องในงัวแหม
เป็นเครื่องในงัว
แม่น
เขาสิเอิ้นผ้าขี้ริ้วเฉพาะเครื่องในงัวบ่ เครื่องในหมูนี่เอิ้นบ่
บ่
บ่เอิ้น คือก้อยหน่อยเท่านั้น คือบ่ก้อยหมด
ย้านบ่มีคนกินนำ
ย้านบ่มีคนกินนำ
จ้ะ
พอตัวมักสุดเลยนะปวดเอาเลยนะ
เออ
ผู้เดียวเนาะ เธอละโลก
เออ แห้งมันจะแซ่บเนาะ พี่น้องครับ ผู้ใดมักกินเนื้อนะครับไปกินเนื้อกะมากินนำน้องมนต์เด้อ
จิ้ม
เอา
น้ำปลานิด
น้ำปลานิด ลงไป
มันนี่จะสวด
โอ้ย น้ำลายแตก
เผ็ด แซ่บเลยล่ะ
เครื่องปรุงเอาหยังลงไปแน่ ข้าวคั่ว
นี่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
น้ำบี
น้ำบี อันนี้เป็นบีกวางพี่น้อง
บีกวาง
บีกวาง เพิ่นเอามาฝากตั้งแต่เกาหลีครับ บ้านอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ ข้าวคั่วลงไป เอาว่าหันไปตั้งแต่ใส่บ่ คือซิมแล้ว
ลืม
ซิมก่อนเครื่องปรุงมันเถอะ
แม่
ดีดีดี
อันนี้มัน
ไปนี่เฮ็ดอีหยังน้อ ไปนี่นึ่งข้าววะนี่ล่ะ
ซักผ้า
นึ่งข้าว โอ้ ทางนี้ซักผ้าพี่น้อง อันนี้นึ่งข้าวเนี่ย เขาเอิ้นนึ่งข้าวอะไรเอ่ย คล้ายๆเส้นพยาธิตัวตื่นอะ
ฮะ
<laughs> อันนี้ต้มเส้นพี่น้องครับ เพิ่นสิตำเส้นนะครับ ตำเส้นเนี่ยสุดยอดเลย ตำเส้น ตำเส้นก็ใส่หลายอย่างนะครับ
ตำเส้น เพราะว่าลุงเสียเส้นนะ
เสียเส้นก็เลยสิตำเส้นซื้อกิน
แซ่บแล้ว
เอา เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดหลายคนอยู่จริงครับ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแนวเดียวกัน เฮ็ดคนละอย่าง ทั้งผู้สิต้มเส้นเด้อพี่น้องครับ สิตำเส้น ตำเส้นก็ตำใส่หยัง เออ ตำใส่ครก แม่นครับพี่น้อง
คำนี้ลุงเป็นผู้พาบอก
เออ ตำส้มครับ ตำใส่ครกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เครื่องปรุงหลายแท้ คือว่าตำบักหุ่งกินแล้ววะ
ใส่ผักหลาย
ตำ คือบ่เอานี่ออก ขวดมัน
มันบ่แซ่บ
ออก
อ๋อบ่แซ่บ
ใส่บโลด
พี่น้องครับลางคนบอกว่าเวลาตำบักหุ่งหรือตำหยังก็แล้วแต่ครับถ้าเอาขวดพริกออกมันบ่แซ่บแต่ผมมองว่า
สูตรใส่สูตรมัน
ไม่ถ้าเป็นอันนี้คือ
มันสิคัน
ความคิดบ่แม่นขี้ค้าน
ว่ามัน
คือ ถ้าเกิดเฮาเป็นค้าขายถ้าเฮาเด็ดควันพริกออกเขาลูกค้าสิบ่เข้าร้าน
บ่คือว่าซั่น
ลูกค้าสิบ่เข้าร้านแล้วมันบ่หมานอันนี้คือตามในหมู่บ้านของพระเจ้าค่ะ
เออ
มันเป็น
โอ้เป็นซี่
แม่น
มิฉะนั้นร้านใดที่คนเข้าร้านหลายนี่คือตำบักหุ่งบ่เอาขวดออก
ใช่ทุกร้านเขาจะบ่ออกเพราะว่านี่ถือแต่บางคนก็บ่ถือแต่อันนี้ถือ นั่นหนึ่งมันเป็นยาด้วย
คือบ่เอาใบใส่น้ำล่ะ
เดี๋ยวไปค่ะพอเอาห้าไฟค่ะหลาย
เออ เดี๋ยวพี่น้องครับรอเพิ่นตำแล้วสิถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ
โอ้ย
ตำแล้วพี่น้องมาที่นี่นะครับ ลำแต่ลำว่านะ
ถ้าขายบ่เก่งเนี่ยก็เสียใจแล้ว แต่ลำได้
อันนี้คือตำ เส้นนี่ก็เอาตำข้าวเปียก
แม่น ชิมก่อน
น้องมนต์ทำไมไม่มาชิมดู ให้พี่ฝนชิมจะได้อร่อย
ทุกคนค่ะ นี่
เอ้ยมาที่เอาพี่น้องครับอันนี้คือ โอ้ยตาแซ่บอยู่อันนี้ตำเส้นนะพี่น้องครับตำเส้น แต่ว่า
จะคิดว่าตำข้าวติ
คนทางพี่ก็เขาเจ้าสิบ่ใครตำดอกเขาเจ้าสิเอาไปต้มนะต้มใส่โครงไก่โครงหมูไป
คนบ่ใส่บ่ได้หรอ
โครงคนใส่บ่ได้
จะเอาคนเขาใส่ยังใส่
ตอนนี้ก็จะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับมา
ถ้าผู้ใดบ่ได้กินนี่เสียใจที่สุดเลย
เอาพี่น้องมาพี่น้องพี่น้องมา เอา ขาขวางกันซะเนาะ เอา
ขาเบิ่งแต่เขาอยากติดขาของ
นี่ล่ะเอาโทรศัพท์ออกเบิ่งกันนะ มาได้พี่น้องกินน้ำกันครับกินข้าวสวยน้ำกันครับมาตั้งแต่เหตุงานครับมาตั้งแต่เหตุงานอัดสปอร์ตให้เพื่อนอยู่ของอาจารย์สำเร็จนะครับ ซิเบิง มน ซิเบิง
ใส่มือเลยบ่
ว้ายถามมันคือไปเป็นว่าคนอยู่นี่วะ
<laughs> มากูยักไปที่นี่ใส่ยังไงใส่ลวด
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มา ใส่อะไร
จ้ามาจ้า
อายันเดีย มาพี่น้องผมสิปิดที่ไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดสิกิน ตำข้าวเปียก
ตำข้าวเปียกด้วยจ้า
กับ ยำผ้าขนหนู ยำผ้าขี้ริ้ว
ปล่อยแล้วใครที่
กลับมาพี่น้องครับ เอาตอนนี้สองสาวพุ่นลุยก่อน เอาต่อให้ ต่อให้
ถ่ายอยู่หั่นก่อน
ต่อให้ ต่อให้ โอ้ย ถ่ายอยู่นี่แล้ว
เออ ถ่ายอยู่
เอา
เว้ย เข้าตาจ้ะ อย่าสีดเด้อ
แซ่บวะมน
แซ่บ
แซ่บวะฝน
นัวดึก
แซ่บวะ
นัวค่ะ
เอากูยักษ์มาแม่เอ้ย ไก่มาแต่ไสนั่นน่ะ คือนกแล้วนี่ ไก่หลายสี
แซ่บๆ ไก่ตกถังสี
มาเด้อพี่น้องเด้อครับ มากินนำกันครับ
เด้อพี่น้อง